มีตัวที่ใส่ๆเงี้ยเมื่อกี้มันมันพยายามเขี่ยเขี่ยคืออยากทำเป็นหลุมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยครับเขาพยายามจะขุดให้มันเป็นหลุมเข้าไปข้างใน
เออเออ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงในตู้ปลาได้ไหมเราทำทรายสักครึ่งหนึ่งมันจะเห็นรูมันไหมด้านข้างเหมือนเหมือนฟาร์มฟาร์มมดอะ
จริงๆ จริงๆได้นะครับได้
เฮ้ยไอเดียดีนะ
แล้วแล้วทรายมันทรายมันต้องแฉะป่ะหรือต้องไง
จริงๆเราควรพรมน้ำให้มันทุกวันเพราะว่าอันนี้มันเป็นทะเลทรายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีถ้วยน้ำเอาไว้
อืม
แล้วเขาเราควรจะเป็นสเปรย์น้ำให้เขาทุกวัน
อ
เป็น
ื
ด้านหนึ่ง
ม
ละออง
ใช่ครับเพื่อให้เขาเลียกิน
เหมือน เขาอายุมากสุดเท่าไหร่
ครับ
ถ้าในที่เลี้ยงก็ประมาณหกถึงสิบปีครับ
ประมาณ ใช่ครับ
หูย
ใช่
นานนะครับ
นานนะ
เฮ้ยนานเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
นานครับ
นานนะ
หกถึงสิบปีไอ้ตัวสิบปีเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงวะ
ก็เป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าบางทีเรื่องสีอย่างเงี้ยอาจจะ
ใช่
drop ลงเล็กน้อยตามอายุ
ใช่
อืม
เขาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อลายเท่านั้นเองลาย
ใช่ครับ
ใช่ครับอาจจะ
สี drop ลงไปเพราะว่าความแก่
drop ลงบ้างใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่เหี่ยวย่นยุ่ยทั้งอันจนดูไม่ออกว่าเป็นตุ๊กแก
อืม
ใช่ครับ
ใช่
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่เหมือนบ้านเรามนุษย์
อืมเพราะว่าถ้าอายุเยอะๆเนี่ยเขาจะร้องไม่เหมือนตุ๊กแกหนุ่มตุ๊กแก
เอาแล้วเอาแล้วฟังให้ดีเอาแล้วเพราะมันจั่วแมลงมันร้องยังไงครับถ้าเกิดว่า
อ่า ครับ
อ่ะหนุ่มๆก็เรียกตุ๊กแก
ไม่ร้องใดๆทั้งสิ้นครับ
ไม่ร้องเลยอ่ะ
ไม่ร้อง
อ่ะจบเลย
ที่
ไม่มีเสียง
นี่
เฮ้ยดีดิเพราะหนุ่มๆเรียกตุ๊กแกแต่ไอ้ถ้าสมมติมันแก่ตัวลงแบบแก่มากตุ๊กแก
มี
อืม
ไม่มีเสียงครับ
ใช่
<laughs>
อันนี้จะเป็นตุ๊กแกชนิดนี้จะไม่มีไม่ส่งเสียงใดๆทั้งสิ้นครับ
เดี๋ยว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  ทำไม
เด็ดไงเด็ดเนี่ยดูรู้
แล้วเด็ดแล้วใส่ใส่หัวเข้ามา
ใช้ ใช้เดี่ยวเยอะไงเล่นเองชงเองตบเองอยู่คนเดียวเลย
ต้องบอกว่าน่ารักจริง
อันนี้ อันนี้เขาเขามียีนเด่นก็คือลายตรงกลางนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
อ่ะลายตรงกลางนี้แล้วก็ไอ้ข้างๆเนี่ยนี่คืออย่างอย่างสมมุติว่าตัวเนี้ยถือว่าพิเศษมากไหม
ก็อยู่
ก็ประมาณหนึ่งแต่ว่ายังไม่มากใช่ครับ
ประมาณเริ่มต้น
อ่ะเอาเป็นว่าตอนแรกผมกลัวตุ๊กแกมาก ตอนนี้นะ พอเรารู้ว่าเราสร้างความอบอุ่นให้มันได้แล้วมันนิ่งนะ
อืม
นี่แปะไปปุ๊บชอบมากนะเนี่ย
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ท้องก็ร้อนหลังก็ร้อนเพราะตัวมันเย็นมันโดนแอร์เป่าไง
ใช่
เออเออ
ใช่
ตอนนี้นะแม่งแบบ เฮ้ยลี่ เราจะไปแล้วนะเราไม่ไหวแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยดูหน้าดิเฮ้ยตากูเปิดได้ครึ่งเดียวเราไม่
ถ้าเป็นถ้าเป็นตุ๊กแกป่านะคุณจะอีกอารมณ์ไงนะ
โอ้โห ไอ้นั่นอ่ะมันไว้ใจไม่ได้
อ่า
ใช่
ถ้าถ้าจะเลี้ยงเนี่ยจริงโทรมาคุยกันก่อน
อ่าก็คือมี Facebook
ใช่
ใช่ครับมีมีมี
ใช่ครับ
Facebook อะไร
Facebook อ่าเป็นเพจ Exotic Way ครับแล้วก็เพจของ
อืม
ซี จี Fat Tail บีเค
อ่า
เค ครับ
หรือ
ก็โทรมาคุยกันก่อน
นี่เราขึ้นให้ดีกว่าคุณ
ใช่ครับ
เออขึ้นให้ขึ้นให้
จะได้เข้าไปดูง่ายๆแล้ว
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยสำหรับคนเลี้ยงตุ๊กแกสายพันธุ์เนี้ย
อืม เดี๋ยวเราขึ้นให้บอกว่า
นะโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
FatTailGecko Thailand
ใช่
อืม
อ่ามีกลุ่มของคนไทยที่เลี้ยงสายพันธุ์เนี้ยอยู่
ครับ
เราเอาเฉพาะ
คือ
Fat Tail ถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าโอเคอันนี้ปล่อยเขาดีไหม
ครับ
ได้ครับ
เขาอยู่รูนี้ป่ะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ที่มันนิ่งเพราะมันขี้เสร็จแล้วมันสบายตัวแบบเฮ้ย
เออ สบายตูด
พอปล่อยปุ๊บนะครับขาดความความอุ่นในมือปุ๊บนะขยับเลยอ่ะแบบเฮ้ย
ก็ ใช่
อืม
อะไรอ่ะทำไมอ่ะเป็นอย่างนี้อ่ะไอ้นี่ขอจับหน่อยดิเอาสีสวยๆมาหน่อยดิ
ครับ เฮ้ยสีสีสีสวยๆนะ
เฮ้ย ไอ้นี่เด็ดมากครับต้องขอบอกว่า
เอ้ยสวยมากสวยมากสวยมาก
โอ้โหตัวนี้นะแล้วไม่ไปไหนด้วยจะบอกให้นิ่งเลยนิ่งเลยมึงหาที่ตาปิด
เออนิ่งเว้ย เฮ้ยทำไมวิลลี่มันนิ่งผมจับไม่ได้เลยว่ะ
ตา ตา
จับไปแล้วแต่มันดิ้น
ดูดินิ่งเลยเจออุ่น
เดี๋ยวลอง
ใช่
เจออุ่นนึกว่าโขดหิน
ด
ในซาฮารา
ู
เฮ้ยน่าเลี้ยงมากอ่ะ
อ่าจริงๆเลือกได้เลย
เลือกได้เลย
นี่ถ้าเกิดว่าลูกชอบนะมันจะ work มากเลยเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายหนึ่ง
ได้ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่แต่ต้องของคุณวิลลี่อ่ะเขาจะไม่ค่อยเดินแต่ของผมน่าจะเป็นอุณหภูมิที่เขาไม่ได้ชอบ
เออ
เขาจะชิมครับ
เขา
เดี๋ยวพี่หอยสังเกตเขาจะชิมมือพี่หอย
ชิมมือ
อ่า
อย่างนั้นผมรีบวางไม่ต้อง
ไม่ไม่เขาเขาใช้ลิ้นป่ะเลิศเลิศอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อใช้ลิ้นโอเค
เขาจะ ดูว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม
อ๋อใช่ใช่ใช่อ่าอ่าอ่าเฮ้ยแต่พอมันเป็นเล็บมันรู้สึกดีกว่าเป็นหนืด
รู้สึกดีกว่า ครับใช่ครับ
ใช่ไหม พอเป็นเล็บแล้วเรารู้สึกไม่กลัวว่ะแต่ว่าพอมันหนืดปุ๊บเนี่ย
อ่า สอน
ใช่
เออสองสองตัวนี้ยังไงครับมันมันตัวตัวใหญ่มันจะกัดตัวเล็กไหม
อ๋อ กินครับ
กิน <laughs> เออ
คือคือถ้าเมื่อกี้ไม่ทันก็งับหัวเลย
ใช่ครับ
อืม
งับหัวแต่ก็ไม่กลืน
เขากินอะไรได้ที่เล็กกว่าเขาเขากินได้หมด
ใช่อะไรที่ตัวเล็กๆใช่
แม้กระทั่งลูกหนูเขาก็กินได้
ตามธรรมชาติเหรอ
อืม
ใช่ครับตามธรรมชาติเขาจะหา
ใช่ครับ
ครับ
ลูกหนูกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นนี่ที่เอามาโชว์ให้เนี่ยนะครับมีความเสี่ยงอยู่นะ
ใช่
เด็กๆพวกนี้เนี่ย
ใช่ครับ
อืม
ใช่
อนาคตไม่สดใสนะถ้าอยู่ติดนานเพราะฉะนั้นรีบๆปิดรายการเพราะไม่งั้น
เอ
<laughs> เดี๋ยวไอ้ไอ้นี่หายนับดูแล้วเอ้าตะกี้ตั้งห้าทำไมเหลือสี่วะอย่างเงี้ย
อ ได้ได้ได้ เออ
นะ
น่าน่าสนใจมากกับการที่ก่อนอ่า
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นตอนที่ได้ตัวเล็กๆเลยนะครับจะอยู่
อ้าวเพราะคุณขายตัวเล็กๆอยู่แล้วใช่ไหม
ก็อยู่ประมาณหมื่นแปดถึงสองหมื่นครับ
ครับ
ไอ้นี่พิเศษขึ้นเรื่อยๆเว้ยเฮ้ยมีแพงกว่านี้ไหม
ครับ
อ่า
เอาตัวไหนตัวนี้ไอ้นี่ไอ้นี่หมื่นห้าใช่ไหม
แพงสุดในเนี้ย
ใช่ครับตัวนี้
อันนี้หมื่นห้า นี่คุยราคาช้อปปิ้งคนชอบดู
เออ
แบบบอกราคา
มีมีขายใน Shopee ไหม
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะ เออ เฮ้ย
ตัวนี้
ตัวนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่สีมัน
มันมันอยู่ที่
มันไม่ได้แรง
ใช่ครับมันมันอยู่ที่
เส้นนี่เส้นใช่ไหม
ยีนครับใช่ครับ
อ๋อเส้นตรงเลย
จริงๆแล้วคือคือมันตัวเนี้ยมีสี่สีอยู่ในตัวนี้
สอนผมหน่อย เหรอ
ใช่
ใช่ครับแต่ว่าด้วยด้วยความที่เขาเนี่ยพอมันมีหลายๆสีเนี่ยมันอาจจะดู drop ลงไปในบางบางอย่างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเวลาจ่ายลูกออกมาเนี่ยสามารถจ่ายลูกได้หลากหลาย
อืม
ใช่
คือไม่ว่าจะจ่ายลูกออกมาผสมกับแม่ตัวนี้
อืม
และได้ลูกออกมาเป็นสี่สีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
อันในนี้มีสีอะไรบ้างไหนไล่ดิ
อ่า ในนี้เป็นลายครับคือคือมันเอาลายนี้
อืม
เดี๋ยวนะครับอ่าเอาลายนี้นะครับ
ครับ
ลายนี้
ลายตรง
เข้าอ่าเข้ามานะครับแล้วก็ เอาลาย เอ่อตัวนี้
อืม
เข้าอีก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
โอ้โห
ผสมกันหลายๆหลายๆสีอยู่ในอยู่ในตัวเดียว
เหมือนปลาคาร์ฟเหรอลี่คล้าย
ใช่
อย่างตัวนี้ อ่า
อ่า
ตัวนี้ยังเด็กอยู่เริ่มชัดเจนมีเส้นหลังชัดเจนแล้วก็
ๆอืมโอ้โหสวยอันนี้สวย
แล้วก็มี เอ่อเป็นบัตรสีขาวข้างๆตัว
อืม
อืม
อ่าเริ่มคมชัดชัดเจนเป็นเหมือนรูปวาดเหมือนเส้นที่เราขีดขึ้นมาอะไรเงี้ย
อันนี้ลายเริ่มชัด
อืม
ใช่ครับ
ใช่
ตัวนั้นอาจจะยังไม่ชัด
ใช่ครับ
ใช่
ตัวนี้ชัดมาก
ตัวนั้นคือตอนเด็กที่คุณได้มา
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เขาเป็น
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์แล้ว
เป็นพ่อพันธุ์นะฮะ
ใช่ครับ
ที่เหลืออยู่ผมบอกให้นี่
เฮ้ย
ที่อยู่ในมือผมไม่มีรอดสักตัวหนึ่งครับปิดตาทุกตัว
เออ อ่า ครับ
Fat Tail เนี่ย เปลี่ยนสีได้เหมือนกับตุ๊กแกบ้านไหมหรือตุ๊กแกป่าที่มันแบบเฮ้ยอยู่ดีก็เปลี่ยน
เออ เปลี่ยนอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน
มองไม่เห็นเลยได้ไหม
ไม่ไม่ได้ครับ
ใช่ครับทำไม่ได้
คือคือเขาจะเปลี่ยนแค่เล็กๆน้อยๆคือแบบสีเข้มสีอ่อนได้
อ่อนใช่
แต่เปลี่ยนไปเลยไม่ได้
ใช่ครับ
อืม
พวกเนี้ยเลี้ยงง่ายอยู่ในมือเราแล้วนิ่ง
อืม
แต่ไอไอ leaf tail หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ
หางใบไม้ครับ
หางใบไม้เนี่ยดูสวยดู
จะดิ้น
active มีอะไรต่ออะไรเกิดขึ้นแต่พออยู่ในมือ
ไม่นิ่งครับ
ใช่
ไม่นิ่งแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือก
ใช่
ไล่จับกันหน้า
เอานะฮะ
อันนี้อันนี้จะจะสไตล์จัดตู้แนวทะเลทรายสวยๆแล้วนั่งดู
ดูอ่ะ ครับ
ใช่
เขาเดินเขาขุดอะไรเงี้ยแต่
อ่า ครับ
อืม
ถ้าอันนี้ก็คือเน้นจับเล่นเหมาะสำหรับเด็กๆสำหรับคนที่อยากจับอยากมี activity กับเขาอย่างนี้
ไอ้พวกนั้นก็คือเขาก็จะมีความไวกว่า
อืม
ใช่มีกิจกรรมของเขาไป
อ่า
ครับผม
ตอนแรกก่อนที่จะเข้ามามาถ่ายอันนี้กับความรู้สึกตอนนี้ฮะคุณวิลลี่
คือเมื่อ
ตอนแรกคุณยังกลัวๆอยู่นะ
ผมว่าเพราะด้วยความที่หนึ่งเขาน่ารัก
อ่า
สองเขาไม่ aggressive
ใช่ครับ
อืม
ไม่มีไม่มีอะไรที่ผมจินตนาการเหมือนที่ผมเคยเจอตอนเด็ก
อืม
อันนั้นคือตุ๊กแกบ้าน
อืม
ปล่อยมันไว้ตุ๊กแกบ้านตุ๊กแกป่าอย่าไปเล่นกับมัน ปล่อยมันไว้
ปล่อยมันไว้นะแต่ถ้าเป็นพวกนี้ล่ะ
เพราะว่า อันนี้เล่นเลยเล่นเยอะๆเซตของคุณมาสมมติคุณจะมาทางทรายคุณก็เซตอันใหญ่มีความหนาของทรายสเปรย์น้ำข้างบนเขาอยู่ของเขาหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งที่
ใช่
หนึ่งที่
อืม
ไม่มีสัตว์อื่นๆเอาคุณผสมอาหารใส่วิตามินปึ๊บปึ๊บปล่อยดูแอบดูเขา
ครับ อืม
อ่าอ่า
เหมือนเปิด National Geographic ดูเลยว่าเที่ยวทะเล
เฮ้ย
ใช่
ทรายแล้วเป็นยังไง
ใช่
ใช่ครับใช่
นะ
ครับ
เฮ้ยอันนี้ดีแล้วราคาเนี่ยแตะต้องได้สบายๆไม่ได้แบบว่าโดดเหมือนเหมือนบางอย่างที่แบบ
มากมาย เออ
ใช่ครับใช่
ใช่
ขึ้นไปหลักแสน
ครับ
ใช่ครับ
หลักล้านอันนี้ไม่ต้องนะ
ใช่
เออ
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณโชคโชนพอคุณอยากจะจับคู่เขาคุณเห็นว่าเขามีอาการแบบนี้แล้วเขาจะมีการทับกันคุณก็ลองดูเขาต้อง
ใช่
ลองเผื่อมีสีผสม
วางไข่ และทั้งสองท่านนี้ก็จะมีทั้งเพจ Facebook แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่พร้อมให้คำตอบตลอดเวลา
ใช่ครับ
ครับ
ใช่
ควรจะมา
ใช่ครับใช่
อืม
สร้างกลุ่มให้มันใหญ่ขึ้นนะ
ครับ
ใช่
แล้วแล้วแล้วเด็กๆทุกคนคนไทยทุกคนก็สามารถเลี้ยงได้เพราะว่า
อืม
ถูกต้อง
อืม
อีกหน่อยในอนาคตเนี่ยผมบอกให้พื้นที่เราจะจำกัดแล้ว
ดี
ครับ
ใช
นะ
ใช่ครั่บ
เราเลือกมาถ่ายกันตอนนี้เพราะว่าเรารู้ว่ามันคือฤดูผสมพันธุ์ของเขาเราจะเห็นความ
ครับ
active
อืม
มันได้กลิ่นตัวเมีย
อืม
ใช่
ครับ
มันเตรียมหาอยู่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนฉัน
อ่า
อีก
จะ
ใช่
อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ทำให้ตุ๊กแกเราสมบูรณ์แบบนี้เพราะว่ามีอาหารที่ดี
ทับแล้ว ครับ
อ่า
ครับ
ใช่
เพราะว่าที่ที่นี่เนี่ยเป็นที่วิจัยอาหารและแมลงเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานที่กินแมลง
สัตว์
ใช่
คืออาหารเนี่ยเรามีอาหารแบบไหนบ้างที่เรามีที่นี่
คือเราจะมีเป็นอาหารเป็นแล้วก็มีอาหารแปรรูปต่างๆแต่ว่าก็
เฮ้ย
ใช่
แล้วแต่สัตว์ชนิดชนิดนั้น
ใช่ครับ
ครับ
แล้วแต่เลย
แล้วก็แล้วแต่ความสะดวกของผู้เลี้ยงด้วย
ๆใช่ครับ ของผู้เลี้ยงบางคนสะดวกให้เป็นบางคนแบบอยู่หอพักคงไม่สะดวกเลี้ยงจิ้งหรีด
อืม
ร้องเสียงดังเงี้ยครับ
ใช่
ครับ
เราก็จะมีเป็นอาหารแปรรูป
ใช่
อืม
อ่าไม่
ซึ่งมันก็กิน
ก็กินครับเราสามารถฝึกได้ซึ่งซึ่งที่นี่เนี่ย
ใช่ครับ
เป็น ที่วิจัยแมลงหลักๆเลยหรือวิจัยวิจัยอาหารหลัก
ใช่
เราใช้คำว่าวิจัยอาหารเลย
ๆใช่ครับ
ใช่
คือ
ใช่ครับ
หนึ่งเราเอาแมลงหลากหลายที่เป็น
ครับ
อยู่ในอาหารปกติของเขาอยู่
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็มีการปรับ
ใช่เอามาเลี้ยง
ไม่ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงการความความสะอาดต่างๆอะไรเงี้ย
ใช่ ให้สะอาดที่สุดใกล้เคียงกับ คน
หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยราคาของเขาเนี่ย
มากที่สุด
ด้วยราคาที่เขามีอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
ราคาเขาไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเราต้องมีอาหารที่สะอาดอันดับ
อืม
ที่ดี
แรก
ใช่ครับใช่
ใช่
ครับ
แล้วก็เป็นแหล่งอาหารที่คุณสามารถสั่งออเดอร์อะไรยังไงก็ได้อย่างนี้ป่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องรอคุยกับ
ใช่
Exo Food ทางนี้อีกที
ไม่เอาอาการจะคุยเดี๋ยวนี้
อ้าว เฮ้ย ใจเย็นเลยไปเรื่อยอย่ามีเรื่องอย่ามีเรื่อง
การ ถ้ากูไม่กลัวตุ๊กแกแล้วมึงคิดว่ากูกลัวใครไหมอ่ะ
แล้ว เราจะมีผู้เชี่ยวชาญ
โอ๊ยจริงป่ะ
ทางนี้ ใช่
จริงถ้าอย่างนั้นเฉพาะเรื่องเลยดีกว่า
ใช่ครับ
เฉพาะเรื่องอาหารอย่างเดียวดีกว่าครับกับการวิจัยว่าถ้าคุณอยากจะเลี้ยงแบบนี้และให้อาหารที่ดีสุดนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จ้ะ
เราไปดูกันเลยครับว่าอาหารมีแบบไหนวาไรตี้เป็นยังไงขั้นตอน
อ่า
สะอาดขนาดไหน
อืม
ไล่กันเลยเทปต่อไปอยากดูใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยังใช้คำว่าเทปต่อไป คุณ
ไฟล์ต่อไปดีขึ้นดีขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ
episode
episode ต่อไป กด subscribe เลยครับ
ครับผม
ถ้าไม่กดมันไม่ขึ้นนะ
เออขอกดกดด้วยกดด้วย
เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณครับ